ปวดละไก่
เป็ดหน่อยก็มีด้วยอ่ะ
ใส่
เอาเอาเอาแต่แม่ลูกเอาแต่แม่ใส่ละ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้ โอ้ยบรรยากาศดีครับพี่น้องพุ่นละ
อาหารปลา
อาหารปลาไม่ได้มีนี่อาหารปลานี่
ลงทงลงท่า เบิ่งเอารถครับ
มีปลาอยู่เลยอ่ะ
ใส่
ผลปลาเงา
ใส่ ใส่ด้วยอีหล่าสิไปไปหยังสิไปไปให้เงี้ยหยัง
เอ่อ เนื้อปลา
เงี้ยป่ะสวัสดีพี่น้องเขานะลูกละสวัสดีจ้าอุ้ยมาผู้ดีผู้งามแท้มาบอกง่ายแต่ปะปะพูดละครับ พูดละครับย่างเรื่อยๆน้ำ พูดละ ไป ใกล้หลายสวยอยู่บอกว่า มีมัดกูแนวครับพี่น้องอยู่หน้าทงนี่ สิบ่มีแน่ทับจีของก้อยได้ครับพ่อได้เลี้ยง มีอยู่บ่ แม่นบ่ โอ้ไก่มาหลายมาโตหลายไก่หลายหุ่นอยู่ตัวนี้ครับ ช่วงวันนึงมันตายที่พ่อ
เออรุ่นนี้ที่มันตายนี่
โอ้รุ่นมันตายห้าตายพวกช่วงฝนตกวันนั้นครับ
ตายคนตัวทำมัน มามาออกไปมา
มีหอดเต่าทาน ครับพูดละครับ โอ้ยพูดละพี่น้องวุ่นวันวุ่นวันอยู่พูดละครับ เจ้านายเจ้าเรื่องป่าครับ
ยังไงปลาเบิ้งเบิ้งเป็ดดีกว่า
อืม โอ้นั่นเป็ดครับ ซุ่มซุ่มได้จักเดือนแล้วพ่อนี่พ่อ
อันนี้ป่วยเดือนกว่าสองเดือนเนี่ย
อืมย่างเรื่อยๆโอ้พร้อมเพียงเฮี้ยงหน้ากันคัก ครับ พูดละครับ โอ้มันก็เป็นแต่เลี้ยงตัวละครับอยู่ทงยังสิเนาะ พูด
พี่ของก็คืออยู่นี่
อืมใส่
ของมันอยู่ ไม่บอกหมูเนี่ย หมูอยู่ไหนเนี่ย
บ่บ่เบิ่งดอกหมูลูกละ เดี๋ยวพอสิเบิ่งอันนี้พูดละป้าดพูดละ
เออสวยด้วย
ขั้วละครับ เขี่ยมาเลยจะเขี่ยพ่อนี่พ่อ
สองเสาแรกนั่นนะ
ครับ อืม
ตื่น
เจ้าแล่น
ครับผม
เอาอีหยังในแล้วอาหารนั่นห้ำ
ห้ำไอ้ต้นกล้วยหั่นใส่กัน
โอ้เอาต้นกล้วยเขาเนี่ย
ครับผม
หั่นหั่นหั่นแล้วก็โอ้
ต้นกล้วยหั่นใส่กัน
มาล่าเลยนะตีนตีน
อันนี้สิอันนี้แผนกให้อาหารป่าบ่นี่
ครับผม
แม่นบ่
เอ๊ะ
เออบอกว่าไง
แผนกให้หัวอาหารป่าที่ลูก
ปลาด้วยลูกไป
เออจังได๋เดี๋ยวนี้ จ้าสันตัว
จ้าตัวลูก
บัดรุ่นจะว่าเอ้ยเด้อบัดนี้เด้อ เออแม่น <laughs>
เอา
มาพี่
ไปบ้าน
มาพี่ทางพี่เร็ว
พูดนั้นพูดสะพานอยู่เลย
อืมมาทางสะพานพี่เร็ว
สะพานมันมันอย่างเงี้ย
ครับพี่น้องพามาเบิ่งป่าป่าได้จักเดือนแล้วครับนี่
สะพานมันพูดสะพานพูด
หึ
สะพานใหม่
ป่าได้จักเดือนแล้วครับ
ว่าป้าว่ามันได้เดือน
อืมเดี๋ยวเพิ่งลงไปเดี๋ยวถ่าพอกัน เดี๋ยวเพิ่ง
พูดไปเบิ่งน้ำมันเลยน
อืม ที่นี่ก็มีคุณแนวด้วยครับพุ่นล่ะ บักพริกบ้าน ตะไคร้ โอ้ยไข่เบิ้ง นี่ครับจักเดือนแล้วก็ปลานี่สอง
สองเดือนแล้ว
เจ้ท่านได้ถึงใส่บ้านเบิ้งเด้อ
น้องหายตาหายตา
โอ้ ยมาหูให้แท้ผู้ให้หัว
ผู้ใหญ่แกเนี่ย
นั่นนั่นสั่นตัวเบิ้งเดี๋ยวแป๊บนึง ตัวพุ่นละโอ้ยพุ่นละครับพุ่นละครับวานวานวานให้เงี้ย อืม อ้วน วานไปไกลๆมาลูกพูน โอ้มันตัวใหญ่เลยตัวนี้ครับ
ตัวใหญ่แล้ว
ตัวละป้นเลยตัวนี้แม่ มันบ่แม่นตัวน้อยเด้ในเดือนกว่านี่ครับ
เออเล่นกว่าไม่ใหญ่หรอ
อืม <laughs> โอ้ยแม่นจ้า
เป็นบ่
กดละวานลงไป
บื้นผ้าหรืออะไรไม่บงเลยเด้อ
จ้า คือไอ้เมียสารคามแล้ว จักตัวก็พอนี่พอ สามร้อย ว่ามันสิอีกจังหน่อยมันสิแน่นได้นี่ครับ อีกจังหน่อยผมว่ามันสิแน่นพวกน้ำมันใหญ่ขึ้นมานำเรื่อยเนาะ
เขาผมไม่แยก
เออ เฮ็ดกระสร้างอีกกระสร้างหนึ่งครับแยกออก คันปล่อยลงลงนี่ก็สิบ่ได้ดอกนะจะฝนตกเนาะ
ตอนมันก็บ่ตาย
อืม
แต่บ่บ่ตาย
โอ้
งามอยู่วะ
งามจ้า
บ่ลูกก็มีแหละบ่ลูกใน
อืมกระปลาดุกนั่นแหละนี่ก็ได้
เอียงก็มีเอียง
เจ้าว่านปลาขาวตีจังว่าซั่น
ปลาคาก็มี
<laughs> ขนาดเก่งขนาดพุ่นล่ะ โอ้ย ปลาธรรมชาติคือสิบ่ทันได้มีดอกเนาะ
เออมีมีแน่อยู่ของเก่ามันของปีกายนี่
โอ้ของพี่ไก่บ่ครับ
แต่ว่ามันมันโตขึ้นมา
เอาเคลียร์ลงละเคลียร์ลง
อย่าว่าจะให้ปลาม้วนใหญ่ขึ้นมา
เออ นั่นละ
ปลามึงใหญ่เอาเด้อ
โอ้ตัวใหญ่เติบแล้วครับปลา เดือนกว่านี่ครับ
เพื่อนนี่ละ
วางลงอีกดู
มันลงมาปลาใหญ่ปลาลงมา
เบิ่งไหมดู อืม
ปลาได้หมูมันนี่ก็ปลา ขายจ้ะ
วานวานไปนั่นละ โอ้ ตัวป้าปนแล้วเนาะนี่เนาะ
อืม
พอแล้วครับ
โตก็ต้ม
พอแล้ว
เออคันสองตัวปนบูดได้ครับมันมันมันหลายมันจะบูดครับ เพิ่นเบิกใหม่ตะกี้บ่เป็นจังซี่เลยครับ
นี่ล่ะ
คุณครับ มีกูแนวเด้ครับเป็นหมูก็มีแม่นบ่
อือ
ย่างไปเบิ่ง
เออแม่ เออเอาจ้ะอ้วนเนี่ย
เบิ่ง พุ่นล่ะ โอ้ หมูอีหยังพันธุ์หยังได้นี่ โอ้มันหมูกี้นี่บ่
โหดพอได้อ่ะ
นี่ตัวเดียวเพิ่งออกมาบ่ครับ
ตัวเดียว
เอาอันคือ
มันชื่ออุดอุด
หมูแม่พันธุ์เข้ามา
แม่คันก็มาตัว
นี่ม้วนหนึ่ง
เลี้ยงไหนอ่ะ
นี่ซุ่มหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้ไม่ยังกันเนี่ย
ทั้งเป็ดทั้งไก่อยู่นี่
ฮะ โอ้ยพูดแล้วครับพี่น้อง นี่คุณแนว
มึงอยากเสีย
ตั้งแต่ว่าเขามานี่บ่พอถ้าผีของก้อยบ่เด้ แนวอื่นมีเหมิดก็ยังว่า ขายได้กินได้จังเลี้ยงเนาะพอเนาะเออ อันแนวว่าเป็นประโยชน์บ่เลี้ยงดอก นี่ครับ
มึงเอาที่ล่ะ
ซุมมื้อนี้ใหญ่มื้อใหญ่เว้นเลยครับนี่
แม่น
สองสามมื้อสี่ห้ามื้อนี่เฮามาเบิ่งอาทิตย์นึงนี่
เป็นหน่อยออกแล้ว
ใหญ่ผิดปกติเลยเด้ครับไก่นี่
พ่อใหญ่เป็นหน่อยออกแล้ว
เอา พูดแล้วครับ
ของโต
ทั้งเป็ดทั้งไก่ปนกันเอาอย่าผสมพันธุ์กันเด้อมันสิออกเป็นหยังบุเนาะ
เออ ตัวหน่อยผุด
ซุมนั้นใหญ่แล้วครับ
เออใหญ่แล้ว นี่ตัวน้อยสองตัวเลย
อยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีเด้อล่ะพอเนาะ
แม่
เอออยู่จังซี่ก็คือมีความสุขดีอยู่เออ
ว่าได้ว่าได้เฮ็ดเฮ็ด
บ่ได้เดือดร้อนหยัง
ครับ
เนาะ มีความสุขตามอัตภาพเฮาอยู่ตรงอยู่ทาอยู่หน้าเฮานี่เนาะ ดีหลายครับมักจังซี่ล่ะ
มาต้องสี่กัน
บัดหนูหน่อยหนูหน่อยออกก็ค่อยมาอีก
ครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นพูนหมู่บ้านอยู่ในพุ่นเด้อครับ อันนี้เพิ่นสิอยู่น้ำตรงน้ำทาใหญ่กันมาใจกันมาตามถนนนี่ครับ พูดครับ อยู่หน้าไผหน้ามันครับ แต่ว่าอุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้เครื่องใช้ก็มีกันคือกันกับอยู่เฮือนเฮานี่แหละครับเป็นเพิ่นเอิ้นว่าเถียงแต่ว่าเป็นเฮือนเด้อครับทางนี้เพิ่นเอิ้นว่าเถียง
ขยาย
ถ้าถ้าเฮือนอยู่หน้านี่เพิ่นสิเอิ้นว่าเถียงแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่น
เออมันหลังผ่านฟ้ากระทางคฤหาสน์กระทางเพิ่นเอิ้นว่าเถียง
แม่นครับมันอยู่หน้าครับมันอยู่หน้า
เถียงคือเก่าก็ คันอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นสิเอิ้นว่ามันสิมันสิหลังน้อยกระทางเฮือนครับ ครับ
พูด
เอาครับ
พูดแล้วก็ใช้หน้าตาหุ่นหน้าหน้าหน่วยไว้หุ่น
โอ้ ขอบคุณหลายเด้อครับพี่น้องเนาะพ่อเนาะขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเออเฮ็ดให้งามนะเว้ยเฮ็ดงามดู
สวยหลูสวยหลูสวย
<laughs>